รับดาบนี่ซะ คิดแล้วเชียวว่าต้องซ่อนกลเม็ดเอาไว้อีก โชคดีที่รู้สึกได้ถึงพลังแห่งความมืดของสารพิษยักษ์ที่เข้มข้นกว่าจูเย่ล่วงหน้า ชั่วพริบตาที่ได้ดาบราชวงศ์ถังปล่อยพลังเพลิงออกมา จึงรีบควบคุมพลังเอาไว้แล้วดึงมันกลับทันที จากนั้นก็ใช้ดาบเป็นสื่อกลางรวมพลังสายฟ้าไว้ในมือก่อนจะอัดมันไปที่สารพิษนั่น ในฐานะสัตว์กลายพันธุ์ที่มีพลังแห่งความมืดแม้ว่าจูเย่จะผุดๆโผล่ๆได้ว่องไวแต่พลังกลับอ่อนแอ ส่วนเรื่องดูดเลือดก็ทำร้ายมนุษย์ได้แค่1 ถึง 2 คน ยังห่างไกลจากการวิวัฒนาการมากนัก ทว่าสารพิษตัวนี้ เกล็ดงูอีกงั้นเหรอ เป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่เจ้าเล่ห์จริงๆ ด้วยกระทั่งสติปัญญาก็ยังสูงขึ้น การลอบโจมตีลับหลังคงยากจะหลบได้ พิษของเจ้านี่มีฤทธิ์เหน็บชา และยังปลิดชีพคนในพริบตาได้โดยไม่รู้ตัว แต่การที่เราเจ็บแปลบน่าจะเป็นผลจากเคล็ดวิชาลมหายใจแห่งสุริยันเรืองรองที่ไหลเวียนไม่หยุดภายในร่างกายนี่แหละ ธาตุเปลวเพลิงแห่งสุริยันสามารถละลายพิษได้ ส่วนเคล็ดวิชาลมหายใจแห่งสุริยันเรืองรองช่วยปกป้องและฟื้นฟูร่างกาย และพลังสายฟ้าก็ช่วยเสริมเรื่องการชำระล้าง เมื่อพิษแทรกซึมเข้ามาการตอบสนองของทั้งสองสิ่งนี้ก็นำความเจ็บปวดที่ชัดเจนมา ทั้งยังเตือนให้รู้ถึงการโจมตีจากศัตรูได้อีก แต่คนอื่นๆที่ซวยโดนพิษนี้ต่อให้มีปกป้องร่างกายไว้ได้ ยากจะหายารักษาพิษได้ ดูเหมือนว่าการที่อสรพิษยักษ์อยู่ที่นี่ได้อย่างเงียบเชียบขนาดนี้ นอกจากจะมีพลังระดับขวานอสูรขั้น3ดาวเป็นอย่างน้อยแล้ว ก็คงเกี่ยวข้องกับวิธีลอบโจมตีเหยื่อแบบนี้ด้วย ไม่ต้องพูดถึงการร่วมมือของจูเย่นั่น เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดวิธีล่อและจับผู้บุกเบิกฝีมือดีเลยทีเดียว มันน่าจะกินคนมาไม่น้อยแล้ว หมายความว่าผู้บุกเบิกจำนวนมากที่ไม่ได้เข้าร่วมกับทางการคงจะ สุดท้ายไม่ว่ามันจะร้ายกาจและอำมหิตแค่ไหน ต่อให้ไม่ยินยอมก็จะกลายเป็นขี้เถ้าและปลิวหายไปอยู่ดี พลังเพลิงภายในบริสุทธิ์มากก็จริง แต่ที่โดดเด่นกว่ายังคงเป็นพลังสายฟ้าที่โจมตีแบบคริติคอล3เท่านั้น ฝีมือการต่อสู้ของเราตอนนี้คงนับว่าไม่เลวในหมู่ผู้บุกเบิกแล้วสินะ หืม ยังมีคนอยู่
แคกแคกแคก
เป็นเธอชูอะไรสักอย่างจากสมาคมนั่น เฮ้ ไม่ต้องแกล้งทำแล้ว ทักษะการแกล้งตายของเธอนี่แย่ไปหน่อยนะ
ให้ตายเถอะ โลกแคบชะมัด เมื่อครู่นี้ก็เป็นเขาจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันสำลักควันจนได้สติ ไม่ได้แกล้งทำสักหน่อย
เธอเองก็เก่งไม่เบานี่ พลังวิญญาณเพื่อนร่วมทีมของเธอหมดจนสลบกันไปแล้ว แต่เธอกลับกางเกราะป้องกันไว้ได้นิดหน่อย ยิ่งถ้าเธอไม่เหลือความมุ่งมั่น คงไม่มีทางได้กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นไหม้นี่หรอก
เอ๋ คือขอบคุณที่ชมนะ เรื่องที่ฉันประคองพลังวิญญาณเล็กน้อยไว้ปกป้องร่างกายก็ถูกของเขาสินะ แต่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเอาชนะจูเย่กับอสรพิษยักษ์นั่นได้ยังไง
เธอไม่ต้องปิดหน้าหรอก ขอแค่รักษาสัญญาที่จะไม่เปิดเผยตัวตนของฉันไว้ก็พอ
อีกอย่างท่าทีของคนคนนี้ก็เป็นมิตรกว่าครั้งที่แล้วมาก
นี่ก็ดึกแล้ว ในเมื่อเธอกับเพื่อนร่วมทีมไม่มีอันตรายถึงชีวิต ฉันขอตัวก่อนละ
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ
อย่าเลยดีกว่า ยิ่งเยอะคนก็ยิ่งมากความ รบกวนเธอจัดการที่นี่ด้วยแล้วกัน โชคดีที่เธอไม่เห็นตอนที่เราสัมผัสและรวบรวมพลังธาตุความมืดเมื่อครู่ ความอึดอัดและเย็นยะเยือกนี่ชวนให้คนรู้สึกคลื่นไส้จริงๆ อาจจะเป็นเพราะพลังวิญญาณธาตุมืดที่ถูกเราสลายไป บวกกับร่างกายที่ต่อต้านโดยสัญชาตญาณเลยไม่สำเร็จสินะ ระบบก็ไม่มีปฏิกิริยาด้วยสิ ช่างเถอะ ค่อยกลับไปทบทวนเหตุการณ์ที่บ้านก็แล้วกัน
เสียดายที่ไม่ได้เห็นใบหน้านั่นชัดๆ ดูท่ายังไม่ได้ลดความระแวงที่มีต่อสมาคมลงสินะ เฮ้ ตื่นสิ จบแล้ว
เราถูกลอบทำร้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ธาตุแสงบริสุทธิ์ถึงขีดสุดนี่มาจากไหนกัน
ก็อย่างที่คุณเห็นมีผู้บุกเบิกมาช่วยพวกเรา น่าจะเป็นเป้าหมายภารกิจของฉัน ภารกิจเดิมคือการตรวจสอบผู้บุกเบิกคนหนึ่งที่มีพลังธาตุระดับสูงถึงขีดสุด ซึ่งก็คือธาตุแสงนี่แหละ
งั้นเขาล่ะ
ฉันยังทำไม่สำเร็จตอนนี้ตัวตนของเขายังเป็นปริศนา จริงๆแล้วฉันก็ถูกเขาตรวจสอบกลับเหมือนกัน เขารู้ว่าฉันกำลังทำอะไร แต่ว่าครั้งนี้กลับกลายเป็นเขาปกป้องพวกเราเสียเอง
สังหารสัตว์อสูรกลายพันธุ์อย่างจูเย่กับอสรพิษยักษ์ด้วยตัวเอง นึกไม่ถึงว่าจะมีคนแข็งแกร่งถึงเพียงนี้อยู่ด้วย จะว่าไปศพของจูเย่ล่ะ พวกเราจัดการเคลียร์ที่นี่ให้เรียบร้อยก่อนเถอะ ส่วนเศษซากพวกนี้ก็มอบให้สมาคม พลังนี่ร้ายกาจชะมัด หัวหน้าชู เมื่อครู่คุณบอกว่ามีพลังธาตุแสงไม่ใช่หรือ แต่ประจุสายฟ้าที่หลงเหลืออยู่นี่จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว
นี่คือซากของจูเย่เหรอ ระดับความบริสุทธิ์ของธาตุสายฟ้าที่อยู่บนตัวนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆนั่นแหละ ยังเป็นธาตุระดับสูงด้วย
อย่าบอกนะว่า ที่นี่มีผู้บุกเบิกระดับสูงโผล่มาพร้อมกันถึงสองคน คนหนึ่งฆ่าอสรพิษทมิฬ อีกคนสังหารจูเย่จากนั้นก็จากไปพร้อมกัน
ไม่ใช่นะ พูดยังไงดีเนี่ย จะบอกว่ามีคนปรากฏแค่คนเดียวจริงๆงั้นเหรอ พูดไปใครจะเชื่อ คิดไม่ถึงว่าคนคนหนึ่งจะมีธาตุระดับสูงที่บริสุทธิ์ถึงสองธาตุ ขอแค่มีธาตุใดธาตุหนึ่งในสองธาตุนั้นก็เป็นยอดอัจฉริยะแล้ว
ผู้บุกเบิกที่มีธาตุระดับสูงสองสายงั้นเหรอ นี่แทบจะเป็นตัวตนที่แปลกประหลาดสุดๆ ผู้บุกเบิกธาตุเปลวเพลิงแห่งสุริยัน
ทรราชแห่งอัสนี นี่มันตัวประหลาดบ้าอะไรเนี่ย